พี่ครับ save ตารางดาวเหินเดือนไว้ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ save ไว้เลยนะ พี่ครับ อันนี้มันเป็นสูตรและเป็นหลักการ หลักการนะครับ พี่จำไว้นะครับ ดาวเหินเดือนนี้นะครับ เราใช้สูตรในการหานักษัตร เราใช้สูตรในการหานักษัตรนะครับผม เพื่อเอามาหาดาวเหินเดือน ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะยากยังไง พี่ครับจำสองไม่ใช่สิเจ save ภาพนี้ไว้แล้วพี่จะหาดาวเหินประจำเดือนได้เลย พี่ครับ พี่ดูนะ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักษัตรประจำปีชวดฉลูขานเถาะเป็นนักษัตรอะไร นักษัตรประจำปีหกเนี้ยปีหกหกนี้นะครับชวดฉลูขานเถาะเป็นนักษัตรอะไรครับ นักษัตรประจำปีเนี้ยที่พี่ไปอะไรนะครับ ไปแก้ปีชงกันอะไรกันด้วยความที่นักษัตรประจำปีนี้เป็นปีอะไร ไหนตอบโชคก่อนเก่งมากครับ นักษัตรประจำปีนี้เป็นนักษัตรปีเถาะครับผม ดังนั้นนักษัตรปีเถาะง่ายมาก พี่ครับดูนะดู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 พี่ครับ นักษัตรปีเถาะเห็นไหมครับชวดเถาะเห็นไหมครับมาเมียลากาใครถ้านักษัตรประจำปีเป็นชวดเถาะมาเมียลากาให้ยึดเลขแปดไว้เป็นตัวตั้งแต่ถ้านักษัตรประจำปีนะครับเป็นฉลูมาโลงมาแมจอให้ยึดเลขห้าเป็นตัวตั้งแต่ถ้านักษัตรประจำปีเป็นขานมาเสงวอกกุลเห็นไหมครับให้ยึดนะครับเลขสองเป็นตัวตั้งพี่ครับจากตารางข้างบนตรงนี้ปีนี้ปีหกหกนะครับเป็นนักษัตรเถาะเราต้องดูเลขอะไรเราต้องดูเลขอะไรพี่ครับดูเราต้องดูเลขอะไรดูเลขแปดจำไว้นะครับเลขแปดนะครับเราต้องดูเลขแปดจำไว้นะครับเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนปีนะครับตอนเดือนกุมภาแสดงว่าเลขแปดจะเป็นตัวตั้งของเดือนกุมภาแสดงว่าเดือนกุมภา นะครับดาวเหินเดือนคือเลขแปด เห็นไหม แสดงว่า ทั้งปีที่เป็นปีเถาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งปีที่เป็นปีเถาะเริ่มจากเดือนกุมภานะครับ เลขแปดนะครับจะเป็นดาวดวงแรกของปีนั้น เห็นไหมที่เข้าตรุษจีนนะพูดง่ายๆนะครับกุมภาโดยประมาณ เพราะเราฮวงจุ้ยจะเปลี่ยนนะครับสี่กุมภาโดยประมาณเห็นไหมแสดงว่าเลขแปดดาวเหินประจำเดือนกุมภาก็คือเลขแปด อยากรู้มีนาดาวเหินก็จะถอยลงมาเรื่อยๆเห็นไหมครับมีนาก็จะเป็นเจ็ดเมษาก็เป็นหกนะครับ พฤษภาเป็นห้ามิถุนาเป็นสี่สังเกตไหมเดือนเดินเพิ่มขึ้นดาวเหินก็จะเดินลดลง ปัจจุบัน เดือนตุลาดาวเหินประจำเดือนตุลาเป็นเลขอะไรครับผม ดาวเหินประจำเดือนตุลาเป็นเลขอะไร พี่ลองค่อยๆมองพี่ลองฝึกมองว่าได้ไหม เก่งมาก ดาวเหินประจำเดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเลขเก้า เก่งมากครับผม พี่ครับถ้าโชคออกโจทย์ใหม่คำถามใหม่คำถามใหม่ ถ้าปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูตัวเลขนะ ถ้าปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีที่แล้วนะครับนักษัตรอะไร ปีที่แล้วนักษัตรอะไรชวดฉลูขาน แต่ปีนี้ถอกแต่เป็นปีที่แล้วมันต้องเป็นปีอะไร ไหน พี่เข้าใจได้ไหมพี่ตอบได้ไหมเอ่ย ปีขานใช่ครับผมเก่งมากแล้วเดือนตุลา แล้วถ้าเป็นเดือนตุลาด้วย ดาวดาวนะครับ
เก็บทีท่านกับนางเจจิราค่ะ
ด้วยความเป็นปีขานแล้วเป็นเดือนตุลาเดือนตุลาในปีขาน ดาวเหินฮวงจุ้ยประจำเดือนเดือนตุลา เป็นเลขอะไร พี่ต้องดูนะครับขานขานเลขอะไรขานอยู่ในแถวเลขอะไรแสดงว่าเลขสองจะเป็นต้นต้นเดือนกุมภาเห็นไหม พี่ก็ต้องไล่มานะครับแถวเลขสองลงมาถึงเดือนตุลาจะเป็นเลขสาม
แมวดำมันขึ้นมาแล้ว
เก่งมากครับผม ขานอยู่ในแถวเลขสองนะครับเมื่อไล่เลขสองลงมานะครับถึงเดือนตุลาดาวเหินประจำเดือนจะเป็นเลขสาม พี่เห็นไหม ทริค ของการหาดาวเหินประจำเดือนมันมีแค่นี้เอง ใช้คำว่า ห้านาทีจบ มันง่ายไหม เหมือนกัน เหมือนกันครับผม ทริค เนี่ยนะครับทริคการหาดาวเหินปีดาวเหินประจำปีก็ห้านาทีจบ ทริคการหาดาวเหินประจำเดือน เห็นไหมครับก็ห้านาทีจบ มันง่ายแค่นี้เองครับพี่ดังนั้น อันนี้โชคถามใหม่ก่อนจะไปสอนคำนวณข้างล่างตรงนี้เห็นไหม คราวนี้พี่เห็นไหมครับว่าดาวเหินปีหายังไง ดาวเหินประจำเดือนหาจากไหนด้วยใช้ตารางสองตารางแค่นี้ตารางละห้านาทีในการเรียนรู้ตารางละห้านาทีในการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย พี่พอเอาใหม่โชคถามใหม่พี่ครับดาวเหินปีพี่หาได้ไหม ดาวเหินเดือน ถ้าดูจากตารางนี้แล้วพี่หาได้ไหม ตอนนี้ต้องถามก่อนจะจะไปเชิงปฏิบัติตรงนี้นะครับในตารางข้างล่าง ต้องถามก่อนว่าดาวเหินปีพี่ได้ไหมแล้วดาวเหินเดือนนี้พี่ได้ไหม พี่ครับมันง่ายมากมันง่ายมากๆที่มันยากอ่ะคือการนำเสนอให้มันดูทรงคุณค่า น่าติดตาม และค่าตัวแพงเท่านั้นอ่ะใน การไปดูฮวงจุ้ยหรือการสอนในวิชาดาวเหินจริงๆมันง่ายถ้าเราเข้าใจหลักมันนะครับมันมีแค่นี้จริงๆ ได้แล้วนะครับผม ถ้าอย่างนั้นนะครับโชคสอนไปเอาไปลงตารางนะ โชคขออนุญาตสอนไปลงตาราง อันนี้เป็นตารางโชคยกมานะครับที่มันสำเร็จแล้วก็คือในครั้งที่แล้ว เห็นไหมครับตารางนี้นะครับมันสำเร็จโชคแค่เอามาลงดาวเหินปีดาวเหินเดือนให้แค่นั้นเองนะครับ เกณฑ์ในการหาดาวเหินปีเหินเดือนนะครับ โชคเอานี่มาเปรียบเทียบให้ดีกว่า พี่ครับเราจะต้องหาดาวเหินปีก่อน พี่ดูนะครับเราจะต้องหาดาวเหินปีเพราะตำแหน่งนี้เป็นดาวเหินปีตำแหน่งนี้โชคก็ให้มาดูแล้วนะครับผม เห็นไหมตำแหน่งตรงนี้ดาวเหินปีนะครับดาวเหินปีอยู่ตรงกลางล่าง นะครับช่องกลางล่างซ้ายเหินเดือนช่องกลางล่างขวาเห็นไหมครับมันจะต่างกันตรงนี้เอง ดังนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับที่โชคต้องการจะสอนพี่นะครับพี่ครับ
เพราะคุณค่าสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลไง